ชาวเน็ตออกมาเล่านิทาน แน่นอนที่สุด ใครที่บอกว่ารักลูก รักนั่น รักนี่ ถึงขนาดผูกแขน เอาเป็นลูก แต่จริงๆแล้ว มีผลประโยชน์แอบแฝง รักเพื่ออะไรบางอย่าง รักแบบไหนกันแน่ ปากบอกว่ารักลูก แต่ปล่อยให้คนอื่นแซะและบูลลี่ลูกมาเป็นปีๆ แถมยังมาพูดว่า เป็นเรื่องปกติ ซึ่งเรื่องบูลลี่ ทั่วโลกเขาต่อต้านกัน รักแบบไหน บอกห้ามไม่ให้ลูก ห้ามลา ห้ามขาด ห้ามป่วย ห้ามตุย เชื่อว่าใครทำไม่ดี ไม่ซื่อกับน้องสโนไวท์จะต้องแพ้ภัยตัวเอง ใครที่รักจริง แบบจิงโจ้ จะต้องมีอันเป็นไป คอยดูไม่เชื่อเร็วๆนี้แหละ หรือจะเป็นตำนาน อย่างที่นางพูด นี่ก็เป็นนิทานจากชาวเน็ต ที่เขาได้มาบอกเล่าให้ฟังนะคะ หัวหน้าวงท่านหนึ่ง ที่บอกว่า รักลูกคนนี้มาก รักแบบนั้นรักแบบนี้ เมื่อเด็กคนนี้สโนไวท์เข้ามาออดิชั่น ตั้งแต่วันแรก ตอนแรกก็ยังไม่รับเป็นลูกนะ แต่พอถ่ายคลิปลงช่อง แล้วเริ่มมีคนมาติดตาม เริ่มมีคนเข้ามาดูคลิปเยอะ ก็เริ่มบอกว่า คนนี้คือลูก ต่อมากระแสสโนไวท์ดังเปี้ยงป้างข้ามคืน มีคนชมคลิปหลายล้าน หัวหน้าวงคนนี้ รีบสวมบทเป็นพ่อทันที ผูกแขนรับเป็นลูก แต่ไม่จดทะเบียนรับเป็นลูกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย รับเป็นลูกในที่นี้ แอบแฝงผลประโยชน์ทางธุรกิจหรือไม่ ก็คิดเอา รักเพื่ออะไรบางอย่าง รักเพื่อ FC ของน้องสโนไวท์คนนี้ มีเป็นจำนวนมาก และฐาน FC ของสโนไวท์ก็ช่วยกันผลักดัน จนวงเป็นที่รู้จักที่น่าสนใจของคนทั้งประเทศ ต่อมา หัวหน้าก็ได้ผลิตวงขึ้นมาใหม่อีก เป็นวงลูกจากวงใหญ่ หลายคนบอกว่า เป็นเพราะใครที่ทำให้มีวงได้เพิ่มขึ้นมากขนาดนี้ และมีผู้ว่าจ้างงานเยอะขนาดนี้ แบบนี้เขาเรียกว่าผลประโยชน์แอบแฝงในการรับเป็นลูกหรือไม่ ต่อมามีคนเข้ามาแซะมาบูลลี่เรื่องนิ้วมือของลูก แต่คนที่บอกว่าเป็นพ่อ กลับนิ่งเฉย และพอคนถาม ก็บอกว่าการที่ลูกถูกบูลลี่มันเป็นเรื่องปกติ เพราะลูกเป็นศิลปิน เป็นบุคคลสาธารณะ เป็นบุคคลที่สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ ทั้งที่เรื่องบูลลี่เนี่ย ก็ปล่อยให้คนเข้ามาบูลลี่เป็นปีๆ ซึ่งทั่วโลกเขาก็ต่อต้านกันเรื่องแบบนี้มาก รักแบบไหนล่ะคะ ในวันที่ลูกป่วย ก็ห้ามลาห้ามขาด ห้ามตุยเด็ดขาด ต้องเป็นตัวยืน เป็นตัวชูให้กับวง ถ้าพ่อรักลูกจริง ก็ต้องเป็นห่วงลูกทุกสถานการณ์สิ ถ้าลูกเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ต้องรีบให้ลูกลาพัก เพื่อดูแลสุขภาพตัวเอง ไม่ใช่ห้ามป่วยห้ามลาแบบนี้ และหลายคนบอกว่า เชื่อว่านิทานเรื่องนี้ ถ้าใครทำดีกับสโนไวท์จริงๆ ก็จะได้ดีอย่างแน่นอน แต่ถ้าใครคิดแต่จะเอาผลประโยชน์จากสโนไวท์จ้องแต่จะหาผลประโยชน์กับสโนไวท์โดยไม่คำนึงถึงความเป็นจริง หรือสุขภาพของน้อง หลายคนบอกว่ามันต้องแพ้ภัยตัวเองอย่างแน่นอน ก็รอดูกันต่อไป นิทานเรื่องนี้ แต่หลายคนก็สงสัยที่น้องสโนไวท์เคยพูดไว้ ถ้าไม่กลับมา วงนี้จะเป็นตำนานนะ หรือมันจะเป็นตำนานแบบที่น้องสโนไวท์ได้พูดไว้ล่ะ อันนี้ก็ต้องรอชมกันต่อไป แต่ที่แน่ๆ หลายคนเขาก็บอกเราว่า ถ้าจะออกมาฟาดงวงฟาดงา โยนความผิดให้คนนั้นคนนี้ เอาเวลาไปพิจารณาตัวเองก่อน สรุปที่พูดมาเนี่ย โยนบาปให้กับ YouTube สายนอก แล้วถามว่ามีหลักฐานอะไร ที่มาบอกว่า YouTube สายนอกเข้ามาปั่นป่วน และหลอกเงิน FC โพสต์ด่าสายนอก ชวน FC มาถล่ม พอลมเปลี่ยนทิศ กระแสตีกลับ ก็มาบอกว่าแค่คอนเทนต์สร้างกระแส เอาแล้วจะลงแบบนี้จริงๆ มันจะไม่มีแต่พังไปข้างหน้าเหรอคะ ถ้าคนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องใดๆ ต้องมาแสดงความรับผิดชอบที่การกระทำ แต่ถ้าไม่มีการออกมาบอก จะแก้ไขที่เรื่องโดนวิจารณ์ หลายคนก็บอกว่า ต้องพูดจนกว่าจะมีการแก้ไข สายนอก เขาก็แค่ออกมาปกป้องสโนไวท์แค่นั้น เขาไม่ได้มาวุ่นวายกับเรื่องภายในของวงเลย อีกอย่าง ทำไมหัวหน้าวงต้องตัดแขนตัดขา FC ของน้องสโนไวท์ ด่า FC มาตลอด เมื่อก่อนก็ตั้งโต๊ะแถลงด่า FC หลายคนก็ยังอยู่ เพราะคำว่ารักสโนไวท์ อยากสนับสนุนสโนไวท์ มาตอนนี้เห็นพฤติกรรมหัวหน้าที่กำลังตัด FC สโนไวท์ออก แล้วเข้าไปสนับสนุนคำแมบ ดันคำแมบสุดฤทธิ์ อยากให้แมบเทียบเท่าสโนไวท์ ถึงขั้นพามาวงใหญ่ จัดฉากถ่ายรูปคู่ให้ ถึงกระนั้น มันก็ยังไม่ดังขึ้นมา และยังไม่มีคนอยากชมอยากเชียร์ ก็เพราะอะไร เพราะการกระทำของตัวเองล้วนๆ ถ้ารักลูกจริง ไม่รักลูกในเชิงธุรกิจ ต้องรักลูกด้วยความจริงใจสิ ในเมื่อเห็นคนมาบูลลี่ลูก ก็ต้องลุกขึ้นมาจัดการ ไม่ใช่ปล่อยผ่าน แล้วบอกว่าการบูลลี่มันเป็นเรื่องปกติ ทั้งที่คนทั่วโลกเนี่ย เขาแอนตี้เรื่องการบูลลี่มากเลยนะ แต่ทำไมคนที่บอกว่ารับเป็นลูก เป็นพ่อ ถึงบอกว่าการบูลลี่เป็นเรื่องปกติ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความจริงใจย่อมเกิดจากการกระทำ ไม่ใช่แค่คำพูด